Ford Ranger ค่างวดเพียง 8,000 บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ คันนี้นะคะเป็น Ford Ranger 2.2 นะคะ XLT Auto นะคะ ยกสูงเลย มาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ จัดแม็กใหม่ยางปีใหม่ให้ลูกค้าครบเรียบร้อยแล้วค่ะ รับรองได้เลยว่าสวยถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านในกันนะคะ ด้านในคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่ากว้างนั่งสบายค่ะ มีถุงลมนิรภัยคู่ด้วยนะคะ ลูกค้า ด้านหลังของผู้โดยสารนะคะ ก็นี่เลยกว้างนั่งสบายเช่นเดียวกัน ขึ้นลงสะดวกสบายด้วยค่ะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับ rack หลังคานะคะ แล้วก็นี่เลยจัดส่งมาให้เรียบร้อยนะคะ กระบะหลังนะคะ มาพร้อมโนบาเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเท่สุดๆไปเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบรถกระบะนะคะ Ford Ranger จัดไปได้เลยด้านหลังนะคะ เป็นกันชนท้ายนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านี่ในส่วนของด้านหน้านะคะ ลูกค้าก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอกลางนะลูกค้าเป็น Android เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยังมีกล้องมองหลังด้วยเนาะอย่างที่บอกเลยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบายอย่างแน่นอนเลยค่ะคันนี้นะคะ ลูกค้าจะบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยเป็นโช้คเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องใช้แรงยกเลยคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลนะคะ จะบอกว่าห้องเครื่องเดิมๆหัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบ Ford Ranger นะคะ เกียร์ออโต้กระบะยกสูงคันนี้นะคะ มารับไปเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ราคาอยู่เพียง 420,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง 8,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ